สวัสดีโซเชียลแคมด้วยนะครับผม วันนี้ จะมารีวิว ชุดสีใหม่นะครับของ เวฟนะครับ ตอนนี้มีแต่โครงนะครับ เป็นเวฟ 125i บังลมนะครับ มาดูนะครับว่าชุดสีใหม่เป็นสีอะไรครับผม นี่ครับ เป็นสีแดงแก้วนะครับ เราจะมาดูกันข้างในนะครับผม ผมก็แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แกะตั้งแต่วันมาส่งนะครับ ก็จะมีถุงนะครับ ถุงเปล่า นี่ก็เป็น ด้านหน้านะครับ เป็นตรงนี้ โอเคนะครับ หนึ่งชิ้นแล้วนะครับเขาเค็มมาบอกว่ามี14ชิ้นนะครับ นี่ก็เป็นบางโคนนะครับ นี่ก็เป็นกาบข้างนะครับ กาบข้าง นี่ก็คู่ของกาบข้างนะครับ ต่อมานะครับ เป็นหน้ากาก ตรง โคมไฟนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เป็น2ชิ้นนะครับเฟรมข้าง กี่ชิ้นแล้วครับ2 4 6 7ชิ้นนะครับ8ครับ9ชิ้นนะครับ นี่10ครับ ชิ้นใหญ่ครับตัวนี้11ครับ12 13นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นอกไก่ด้านล่างนะครับ ตรงบางเครื่อง นี่นะครับ14ชิ้น ก็ข้างในก็หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะถุงพลาสติกออกนะครับ โอเคนะครับ ก็แกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับ ไม่รู้ว่ามันกล้องมันจะจับได้แค่ไหนนะครับ แต่มองด้วยตาเปล่านี่มันเงานะครับ โดนแสง มี14ชิ้นนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกนะครับว่าสวยไม่สวยนะครับ ดูครับ เป็นหน้ากากนะครับก็จะมีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ แบบ มันจะป้องกันนะครับ แต่เราสามารถตัดออกได้นะครับ ตรงนี้ หน้ากากนะครับ ตัวนี้ก็เฟรมข้างนะครับสองข้างตัวนี้ก็ ใต้กันตกนะครับ นั่นก็บังไม้นะครับ ตรงนั้นก็เป็นตัวล่างนะครับใส่สองตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้นะครับ เฟรมข้างตัวนี้นี่ส่วนตัวนี้ก็อกไก่นะครับ สีอย่างเงา โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ ช่องเต้ยทำเอามันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ